พอได้ฟังพี่เต่าเล่ามาเนี่ยครับผมเลยไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมพี่เต่าถึง ถึงเล่นดนตรีได้ดี ขอบอกตามตรงไม่ไม่ได้อวยนะเพราะผมได้ยินชื่อพี่เต่าก่อนที่จะเห็นหน้าพี่ ว่าเป็นคนเล่นฟลูตที่มีชื่อเสียงว่าว่าเก่ง
อ๋อ
ครับแล้วก็พี่เต่า
อ๋อไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
พี่เต่าเองเนี่ยไม่ได้จบดนตรีจบเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
แต่ด้วยความที่ได้ยินเสียงดนตรีพร้อมกับเสียงพ่อแม่ตั้งแต่เด็กเนี่ย
อ่าใช่
ผมเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่เต่าอยู่กับฟลูตมาถึงทุกวันนี้
ใช่ครับผม เออนั่นแหละก็อย่างที่ตะกี้พี่มิวบอกไปนะจริงๆแล้วพี่ไม่ได้จบดนตรี
ครับ
โดยตรงนะครับ คือโอ้ยเรื่องพี่มันยาวถ้า
<chuckles>
ถ้าจะคุยต้องอาจจะต้องต่ออีก episode หนึ่งแล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วมันเกิดจากอะไรเกิดจาก เราชอบมันน่ะชอบแบบคือรักรักที่จะเล่นเลยอ่ะแบบคือเกิดจากการฟังล้วนๆเลยนะ
ครับ
พอเรารักเรารักที่จะเล่นมันไม่ไม่มีอะไรหยุดเราได้ หลายๆคนถามว่าเฮ้ยพี่เอาเวลาที่ไหนแบบไปซ้อมหรืออะไรเงี้ย
ครับ
เวลาไปดูคอนเสิร์ตที่พี่เล่นที่ต่างๆอย่างเงี้ยก็จะถามว่าเอาเวลาที่ไหนไปซ้อม พี่ก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้ซ้อมอะไรเยอะหรอกแค่มันฟังเยอะมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันอยากอยากเล่นน่ะ
ครับ
นึกออกป่ะมันอยากแค่ฟังจนถึงจุดนึงที่แบบมันไม่ไหวแล้วว่ามันอยากเล่นมากเลยอ่ะแล้วมันก็จะได้อย่างที่ที่พวกเราได้นั่นแหละนะมันไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไร นะครับก็อยากฝากน้องๆทุกคนไว้ว่า
ครับ
เชื่อพี่เหอะนะพี่ไม่ไม่ได้มีอะไรหมกเม็ดเลยสิ่งที่พูดมาเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวพี่ทั้งหมดเลย นะครับแล้วทุกวันนี้ถามว่าพี่ก็ยังซ้อมอยู่
ฮะ
จริงๆแล้วพี่พี่ก็ยังซ้อมอยู่พี่มีโปรเจกต์อยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลา นะครับตอนนี้พอดีมันเป็นช่วงโควิด สิบเก้า
ครับ
มันเลยบังคับให้เราต้องถอยตัวเองมาหนึ่งเก้าสองเก้ามามาดูตัวเองว่าสิ่งที่ทำไป เราทำอะไรมาแล้วบ้างแล้วเราจะได้รู้ว่าปัญหามันคืออะไรแล้วแล้วมีอะไรต้องแก้ไขมั่งแล้วก็จะทำอะไรต่อไปหลังจากนี้อะไรเงี้ย
ฮะ
นะครับมันเป็นเรื่องของการวางแผนอนาคตในด้านดนตรีของเราหรือว่าน้องๆบางคนเนี่ย จะเอ็นเข้าดนตรีเนี่ยในสิ่งที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญหมดทุกอย่างเลยนะจริงๆแล้วหรือน้องคนไหนที่แบบแค่ เอาดนตรีเอาเป็นสันทนาการหรือเป็นทางผ่านมันก็มันก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันที่ที่ในสิ่งที่พี่พูดมันก็มันก็ไม่ได้จะเสียหายอะไรเราก็ซ้อมได้ฟังได้ นะลูกศิษย์พี่บางคนก็เป็นอย่างพี่เหมือนกันแบบว่าไม่ได้จบดนตรีไม่ได้อะไรแต่ทุกวันนี้ก็ มีอาชีพสอนดนตรี เล่นดนตรีเหมือนกับพี่ก็มีเยอะแยะไป
อืมครับ
นะครับ ทั้งมวลก็ประมาณราวๆนี้
ก็เรียกว่าได้ทั้งแง่คิดดนตรีแล้วก็ได้ inspire จากจากประวัติชีวิตของพี่ด้วยนะครับผมเพิ่งรู้ครับว่าพี่ได้ฟังเจมส์กาเวย์ตั้งแต่เด็กเล็กๆตั้งแต่ยังพูดไม่ได้ด้วยซ้ำเป็นโอกาสที่น่าอิจฉามากเลยครับสุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันนะครับถ้าเกิดน้องๆเขาติดใจเสียงฟลูตของพี่เต่าอยากจะติดตามไปฟังอีกเนี่ยสามารถฟังได้ที่ไหนครับพี่
ครับ ใช่ พี่มีเอ่อช่อง YouTube Channel ของพี่นะครับชื่อ
ครับ
bunnaphat tangpaiboon นะก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะฝากไปในลิงก์ของพี่มิวข้างล่างนะน้องๆก็ลองเข้าไปกดติดตามแล้วก็ลองไปฟังเพราะว่าช่วงนี้พี่จะออกคลิปวิดีโอเกือบทุกวันเลยอย่างน้อยต้อง สองสาม คลิปทุกวัน <laughs> เพราะเพลงมันค้างในสต็อกเยอะมากที่จะต้องทำทุกอย่างให้หมดก่อนช่วงโควิดมันจะจากไปนะครับเพราะถ้าเกิดโควิดมันจากไปแล้วเนี่ยพี่ก็คงไม่มีเวลาว่างแบบนี้แล้วที่จะมานั่งอัพผลงานเก่าๆที่เคยเล่นมานะครับลองติดตามกันดูเนาะ
โดยส่วนตัวก็ยังอยากติดตามเพลงลอยกระทง Variation อยู่นะครับพี่
อ่า <laughs> อันนี้เป็นโปรเจกต์ต่อไปที่พี่คิดว่าพี่พี่ต้องทำแน่ๆ
อืมครับ
นะครับพี่ก็อยากจะแบบมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างสักหนึ่งชิ้นสองชิ้นนะก่อนที่จะลาจากโลกนี้ไปเออ
ครับ แต่พี่เต่ายังหนุ่มอยู่ครับคุณอยู่สร้างเสียงฟลูตได้อีกนานครับพี่
<laughs> โอ้โหคนเราไม่แน่หรอกครับเพราะว่านะวันนี้แบบอาจจะดีๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ดีแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะสุดท้ายแล้วก็อยากฝากน้องๆว่ารักษาสุขภาพกันเยอะๆนะเพราะช่วงนี้มันอันตรายนะโควิด
ครับ
สิบเก้า มันไม่ปราณีใครถ้าติดแล้วก็ติดเลยถ้าไม่รักษาสุขภาพก็ลำบากหน่อยนะ
ครับ
เราเป็นนักดนตรีด้วยต้องเอ่อเซฟตัวเองไว้หน่อยแล้วพอหลังจากที่มันโรคภัยไข้เจ็บมันหายไปแล้วเราค่อยว่าอีกทีนะครับผม
ครับก็คือเข้าไปที่ช่องของพี่เต่าเนี่ยจะได้เจอมากกว่าสิบเพลงที่พี่แนะนำมาแน่นอนเลย
ใช่ใช่เพราะว่าเยอะมาก <laughs> เยอะเยอะจริงๆลองไป search ดูกันได้เนาะ
ครับอ่าถ้าหากว่าน้องๆเขาอยากฟังเสียงฟลูตบนเครื่องบินเนี่ยในใน
ครับผม
channel นี้มีด้วยนะฮะ
อ๋อมี <laughs> มีครับมี
อ๋อมีอยู่นะครับ อ๋อก็นอกจาก
เสียงฟลุตบนเครื่องบิน
เสียงฟลูตในคอนเสิร์ตฮอลล์ในในห้องแสดงแล้วเนี่ยก็จะมีเสียงฟลูตบนเครื่องบินด้วยนะฮะ
อ่าใช่อ่าและอีกอย่างหนึ่งคือมิวพี่พี่เอ่อฝากนิดนึงคือพี่เป็นคนที่ที่ชอบบินโดรนด้วยบินโดรนเอ่อบินโดรนแล้วก็พี่เวลาไปไหนมาไหนก็จะไปบินโดรนถ่ายวิวสวยๆนะแล้วพี่ก็พอถ่ายวิวสวยๆเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาตัดต่อและเพลงที่ใช้ในการตัดต่อก็จะเป็นเพลงที่พี่เล่นเองนั่นแหละ
อ๋อ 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 อืม
นะครับลองไปหาฟังดูวิวสวยๆแล้วฟังเสียงฟลุตของพี่ไปแล้วกันเพลินๆนะครับมันจะจะมีแบบทั้งที่เป็นคลิปบินโดรนแล้วก็คลิปพี่เป่าฟลุตอะไรเงี้ย
ครับ
จะมีมีอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยลองไป search แล้วก็ไปฟังๆกันดูนะ
ครับนี่ต้องแอบกระซิบว่าพี่เต่าเคยเปิดให้ดูนะครับภาพสวยมากครับ
ครับผม
ก็คือเรียกว่าแบบทั้งภาพสวยเสียงเพราะเลยครับ
อ๋อ โอเคโหขอบคุณมากนะครับ
ครับ
พี่พี่มิวที่ แหมอวยสักขนาดนั้นพี่จริงๆไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกแค่ใจรักนั่นแหละเนาะ
ครับ ผมก็ต้องขอบคุณพี่เต่ามากๆครับที่ให้เกียรติสละเวลามาพูดคุยกันนะครับ
ครับยินดีมากๆเลยครับยินดีมากๆเลย
ครับ สำหรับผมเหมือนแป๊บเดียวครับ แต่จริงๆเราคุยกันมานี่ชั่วโมงหนึ่งได้แล้วนะฮะ
อ๋อเออ
ครับ
ทีแรกทีแรกคิดว่าจะสิบห้าทีนะแต่ตอนนี้น่าจะชั่วโมงนะ
ใช่ครับ
ชั่วโมงกว่าด้วย
เรียกว่า ใช่ครับ เรียกคุยกับพี่เต่าแล้วติดลมมากๆเลยครับ
เออ
ก็ไว้มีโอกาส หรือว่ามีหัวข้ออื่นๆเนี่ย ผมขออนุญาตจีบพี่เต่าไว้ล่วงหน้านะครับ
ได้ครับโอ้โหยินดีมากเลยพี่พี่ยินดีนะครับยินดี
ครับ
อย่างน้อยก็ให้ น้องๆทุกคนได้เอ่อเป็นวิทยาทานแล้วนะจะได้เป็นแนวทางต่อไปเนาะแล้วเดี๋ยวเรามีโอกาสแล้วเราว่ากันใหม่นะครับ
ครับผม โอเคครับ งั้นวันนี้ผมขอรบกวนเวลาพี่เต่าแค่นี้ครับ
โอเคครับผม
ครับ พี่เต่าขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับสวัสดี